ของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณหาเงินได้ง่าย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง จะสมใจปรารถนาทุกอย่างหน้าที่การงานของคุณในช่วงนี้มีความเจริญก้าวหน้าดี และจะเหน็ดเหนื่อย พาใครได้ไม่เต็มที่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากคบกันมานานก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในไม่ช้า ส่วนคนโสดมีโอกาสได้ลองคุยกับใครบางคนแต่ยังไม่เปิดเผยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินมีรายได้อย่างต่อเนื่องมาก แต่จะเข้ามาไม่ขาดสาย เรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณจะเหนื่อยหน่อย เพราะทุกอย่างจะต้องทำด้วยตัวคุณเองจึงจะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังมั่นคงในความรักไม่แปรผัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้ครองโสดแบบระยะยาวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงินมากมายจากหลายช่องทางหากบริหารจัดการเงินดีๆ ก็จะมีเงินงอกเงยขึ้น เรื่องของการงาน การงานของคุณมีหลายงานเข้ามาพร้อมกัน มีหลายหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ซึ่งหลายงานก็ต้องมีประสบการณ์ และไหวพริบพอสมควร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักมั่นคง แม้ว่าจะไม่พูดอะไร แต่มองตากันก็เข้าใจแล้ว ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆ ที่ไม่ทำให้คุณต้องช้ำใจเหมือนครั้งที่ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ยิ่งบริหารการจัดการดีๆ ยิ่งมีโอกาสร่ำรวยในวันข้างหน้า เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณหนักหน่วงพอสมควร เพราะเจอทั้งเรื่องงานและเรื่องคน แต่คุณก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ขอให้อดทนไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักและคอยดูแลกันและกัน คอยช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กันและกันตลอดส่วนคนโสดขอให้เตรียมตัวไว้ให้พร้อม เพราะรักแท้ของคุณอีกไม่ใกล้ไม่ไกลแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดเต็ม แม้ว่าจะโดยมากคุณจะได้ลาภจากการทำงานก็ตาม แต่ยังมีโอกาสได้ลาภแบบฟลุกๆบ้าง เรื่องของการงาน การงานของคุณเริ่มหายเหนื่อย เพราะช่วงที่ผ่านมามีปัญหามากมาย แต่ตอนนี้เริ่มคลี่คลายไปแล้วและความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแทนที่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ของคุณกลายเป็นความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิต ส่วนคนโสดตอนนี้ มีเกณฑ์โสดสนิท แต่เดือนหน้ายังไม่แน่ไม่นอน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ตอนนี้การเงินมีโอกาสได้มาก แต่ก็จ่ายมากเช่นเดียวกัน ดวงมีเกณฑ์กระเป๋ารั่วจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เรื่องของการงานขอให้คนเกิดวันศุกร์เตรียมตัวเอาไว้ เพราะกำลังจะมีงานใหญ่เข้ามา พร้อมทั้งโจทย์ยากและงานแปลกๆเข้ามาท้าทายความสามารถของคุณ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยังดี แม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันบ้างก็ตาม ส่วนคนโสดต้องใจเย็นๆ ครั้งนี้อาจจะทำให้เสียน้ำตาได้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ากระเป๋าเยอะมาก แถมมีโอกาสรับทรัพย์อีกด้วย เรื่องของการงานมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการงานแบบเกินคาด โดยเฉพาะงานที่ทำอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน ก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความรักที่ลึกซึ้ง แม้ว่าคนอื่นจะมาวุ่นวายแบบไม่มีเหตุผลก็ตาม ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่รู้จักกันมานานแล้ว ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ